หลังจากผ่านโครงการ Find the Young Season สอง นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานกับ MainStand ช่วงนี้ผมก็ เบื่อว่ะชนะอีกแล้ว มีแต่พวกอ่อนๆ ไปฝึกกันมาใหม่นะครับน้องๆ ผมก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ผมรัก แล้วก็เหมาะกับตัวผมครับ ถามว่าทำงานหนักไหมอะครับ โอ้ย เชลซีอ่ะพี่ยักษ์มาเฉย
นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาทำงานปีแรกนะ ปีต่อๆไปมันมันคงไม่ไม่ไม่เรียกพี่แล้วล่ะ
ก็ นี่เป็นเพียงแค่ part ความสนุกเท่านั้นครับ แต่ความเป็นจริงอ่ะมันต่อจากนี้ สำหรับตัวผมนะครับ หลังจากที่ผ่านโครงการ Find the Young มาแล้วครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นน้ำไม่เต็มแก้วมาโดยตลอด เพราะว่าได้เจอคนที่มีความสามารถของจริงในวงการครับ ทั้งพี่ยักษ์แล้วก็ทีมงาน MainStand มันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับ คือตอนแรกครับผมเป็นนักฟุตบอลช่วงม.ปลาย ก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำสองครั้งทั้งที่ข้อเท้าแล้วก็หัวเข่า ก็เลยเลิกจากเด็กที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะประกอบอาชีพอะไรในอนาคต กลับกลายเป็นเจอสิ่งที่ใช่แล้วก็สิ่งที่ชอบสำหรับตัวเองครับ ก็ขอบคุณ KingPower ขอบคุณ MainStand โครงการ Find the Young ที่มอบโอกาสให้เด็กคนหนึ่งที่ผิดหวังจากกีฬา ให้มีที่ยืนในวงการกีฬาอีกครั้งครับสำหรับโครงการ Find the Young Season สาม นะครับ เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีใจรักกีฬานะครับ ให้มาเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความสามารถจริงๆนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ถ้ามีความสนใจในกีฬาแล้วรักในการสร้างสรรค์นะครับ เรามาเจอกันที่โครงการ Find the Young Season สาม ครับ